ไปได้ คุณยายปลูกฟัก นะคะ วันนี้ก็ไป อาบน้ำมนต์ ให้คุณแม่ทำน้ำมนต์อาบให้นะคะ แล้วก็ ให้คุณแม่ผูกข้อไม้ข้อมือ ขอขมา รับขวัญ ลูกเขยใหม่นะคะ รับขวัญลูกเขยใหม่วันนี้ก็ไปได้ ฟักสดๆจากต้นหวานมากนะคะ ฟักสดๆจากต้นก็มา ต้มจืด มาต้มจืดให้คุณสามีซดน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันก็ นะ ได้หมูเด้งมาห่อ นะ เมนูคุณสามีชอบซดน้ำนะจ๊ะ และฉันก็ได้ผักโหม ผักโหมมาลวก มาต้มเปื่อยๆนะคะ มาต้มเปื่อยๆให้คุณสา นะส่วนนี้ก็สุกแล้วสุกแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟไว้ นะรอให้คุณสาตื่นจากบรรทมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผัก มาต้มเอ้ยไม่ใช่ ไปเก็บพริกมาตำน้ำพริกกะปิให้คุณสานะ ทานกับผักต้มเปื่อยๆนะจ๊ะ ผักโขมเก็บมาจากบ้านคุณยายต้มแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกัน นะคะเดี๋ยวเราไปเก็บผัก ได้ไก่มาโลเอามาไว้ทำอาหารนะเดี๋ยว มะนาวนะจ๊ะ บักถั่วบ้านคุณยาย นะคะ เดี๋ยว เราไปเก็บอันนี้ ไปเก็บพริกมาตำบัก อันนี้ดีกว่า เก็บพริกมาตำไอ้นี้ดีกว่าตำ เขาเรียกตำอะไรตำถั่วคุณยายนะคะ